วังเดิมนะคะ หรือว่าวังเก่านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ Milky พาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะมิวก็มายืนชิลอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแค่แม่น้ำเจ้าพระยาทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าวันนี้มิวจะพาเพื่อนๆทุกคนมาที่ วังเดิมนะคะ หรือว่าวังเก่านั่นเองค่ะ วังเก่าของเรานะคะก็คือเป็นวังสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ ซึ่ง กรุงธนบุรีของเรานะคะ เป็นราชธานีหรือว่าเมืองหลวงเนี่ย15 ปี และที่สำคัญคือปกติเนี่ยเราไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดแค่ประมาณว่าปีละ1ครั้ง ก็จะเป็นช่วงปลายปี อย่างปีนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 14 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม ไปเดี๋ยวตามมิวเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง สถานที่ตั้งนะคะก็คืออยู่ตรงข้างๆวัดอรุณนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้ากองทัพเรือนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนขับรถมาจะต้องมีการตรวจตราที่รถก่อน แต่ถ้าเกิดนั่งรถเมล์หรือว่านั่งเรือมาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าก่อนที่จะเข้าพระราชวังเดิมนะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาแวะไหว้ตรงนี้ก่อน ด้านหลังก็คือประตูทางเข้า นี้เราก็จะอยู่ในแม่น้ำเลย ซึ่งสถานที่ตั้งตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ ถัดจากวัดอรุณของเรานั่นเอง แต่ว่าเพื่อนๆไม่สามารถมาทางเรือได้นะคะ ก็แนะนำว่า ถ้ามาเนี่ยก็มา วัดอรุณแล้วก็เดินออก นิดนึงนะคะ ทะลุกันติดกันก็ทะลุเข้ามาที่วังเดิมได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงวังของเราแล้วนะคะไปค่ะ พอเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะต้องมาที่จุดคัดกรองก่อน ที่แรกที่เราจะเข้าไปนะคะนั่นก็คือเรือนเขียวนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เราไปชมวิดีทัศน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเคยเป็นเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลของโรงเรียนนายเรือมาก่อน เพราะว่าบริเวณนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นวังเก่าด้วยก็ได้เป็นโรงเรียนนายเรือด้วยนะคะ ของ ทหารเรือเขามาเรียนกัน ก็ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ตรงท้องพระโรงนะคะ ซึ่งท้องพระโรงนี้ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่ ตอนที่ได้สร้างพระราชวังเดิมของเราเลย ก็ตอนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ท่านก็ออกว่าราชการตรงนี้ค่ะ คือที่นี่นะคะเราก็จะอนุญาตให้ถ่ายได้เฉพาะที่เป็นส่วนของ outdoor เท่านั้นนะคะ ส่วนของ indoor ก็จะไม่อนุญาต มิวก็เลยถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศข้างนอกเฉยๆนะคะ สวยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นศาลของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ นี่ถ้าเพื่อนๆมาก็จะสามารถเข้าไปได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือศาลศีรษะปลาวาฬนะคะซึ่งได้ ถูกค้นพบ ที่บริเวณแถวนี้นะคะเพราะว่าเราได้ช่วงที่ได้ทำการสำรวจนะคะก็ได้พบกับ ศีรษะปลาวาฬนะคะ พบที่ใต้ถุนของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ โหใหญ่โตมากๆเลยนะคะเนี่ย ข้างหลังของมิวนะคะก็จะเป็น2อาคารด้วยกันก็คืออาคารเก่งคู่เล็กแล้วก็เก่งคู่ใหญ่นะคะอาคารเก่งคู่เล็กเนี่ยก็จะจัดแสดงในส่วนของอาวุธนะคะสมัยนั้นที่ใช้เป็นยังไงบ้างจะมีทั้งง้าวทั้งมีดทั้งโอ้โหใหญ่มากอยากจะบอกว่าแบบอันใหญ่มากเนื่องจากว่ามิวถ่ายทอดได้อย่างเดียวนะคะพาเข้าไปดูข้างในไม่ได้แล้วก็ส่วนเก่งคู่ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของพระราชกรณียกิจนะคะก็จะมีงานศิลปกรรมมีวัดต่างๆนะคะที่ท่านเคยบูรณะจะมีตุ๊กตาโขนอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้มิวเข้ามาถ่ายเจาะลึกที่เนี่ย ท่านทหารบอกว่ามาได้นะคะต้องรอให้จบงานนี้ก่อนถ้าเพื่อนๆก็เขียนคอมเมนต์ลงมาข้างล่างก็ได้นะคะมิวจะได้แบบมาขออนุญาตเข้ามาถ่ายแบบเจาะลึกให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะมิวกำลังนั่งชิลอยู่พอดีเลยสำหรับพระราชวังเดิมของเรานะคะสวยงามแล้วก็ งดงามมากนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆชิลมากๆก็สำหรับปีนี้นะคะก็จะเปิดถึงวันที่ 28 ธันวาคมค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเขาเปิดทุกปีอยู่แล้วค่ะ สถานที่ตั้งนะคะก็จะอยู่ข้างๆวัดอรุณของเรานั่นเองนะคะ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้ดีนะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิวด้วยนะคะแล้วฝากติดตามว่าครั้งหน้า Milky พาเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรนะคะวันนี้ MilkyBunique สวัสดีค่ะบ๊ายบาย